อันถัดไปเป็นแผ่นซับน้ำนม
นี่ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบใช้แล้วทิ้งค่ะ ข้างหลังเขาก็จะเป็นกาวติดแบบแน่นเลยนะคะ ก็ถ้าหากว่าน้องเข้าเต้าข้างนึง และอีกข้างนึงปล่อยอะค่ะ น้ำนมก็จะไหล หรือบางทีคุณแม่ตกรอบปั๊มไม่ทัน หรือไปข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ทะลักออกมา
ใช่ ก็ต้องแปะไว้นะคะก็จะช่วยไม่ให้น้ำนมไหลออกมา
<laughs> ค่ะ
อันนี้คือระบายอากาศดีค่ะซึมซับดีด้วย
ค่ะ ทรงของเขาอะสมัยพี่หญิงทันไหมทรงเนี้ยไม่น่าทันนะ
ไม่ทัน
สมัยก่อนมันจะเป็นแค่แบบ
ค่ะ
กลมๆอะแบนๆอย่างเงี้ย เวลาใส่แล้วมันก็จะไม่แนบ
ค่ะ
ไปกับหน้าอกเรา แต่ Moby เขาออกแบบให้ตรงนี้มีความยืดหยุ่นนิดนึงนะคะ ด้านข้างนี่นะคะ แล้วก็เป็นทรงแบบนี้มันก็จะแนบมากกว่า แล้วก็มีสติกเกอร์ทั้ง2แผ่นเลยที่แปะกับเสื้อชั้นในไม่ให้มันหลุดหรือไม่ให้มันขยับไปมา
ค่ะ
วัสดุก็นุ่มค่ะใช้ดีมากๆ
1ห่ออย่างนี้มี60ชิ้นนะคะ
เขาจะมาในถุงแบบนี้นะคะ เพื่อความสะอาดแยกชิ้นมา
ค่ะ
เป็นซิปล็อก ใช้เสร็จแล้วเราก็เอาเก็บใส่ซิปล็อกไปทิ้งได้
ค่ะ
ค่ะ
ราคา 235 บาทค่ะตัวนี้
ค่ะบรรจุ 60 ชิ้นค่ะ